สูง
ไปลูกไป
ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลาย
48 เอา
ขอที่งานเทพกิจงโชคดี3 2 1ไป
ไปลูกไป
การหมุนออกจากปั๊มเยี่ยมมาก ไป ทะลุฟ้าทะลุเมฆไปเลย
ไปลูกไป
เอาแท้นะครับเอาแท้
จึ๊กจับ
เดินครับ
จึ๊กจับจับหน้าจับหลังนะเบิ่งกันไปนั้น กับหมุนซ้ายและกับหมุนขวาเด้อ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นดูด้วย
ไม่มีปัญหา อย่าออกอย่าออก
โอ้เขาลงความบ้างครับ ตอนจังหวะเขาข้อบอคอย